ชีวมวล ซึ่งรวมถึงวัสดุเหลือใช้ทางเกษตรกรรม เช่น ชานอ้อย ฟางข้าว ซังข้าวโพด ทลายปาล์ม และกากมันสำปะหลัง เป็นวัตถุดิบอินทรีย์ที่เป็นแหล่งกักเก็บพลังงานชีวภาพ ซึ่งวัตถุดิบเหลือใช้เหล่านี้ เมื่อนำมาผ่านกระบวนการต่างๆ สามารถนำมาใช้เป็นแหล่งคาร์บอนที่มีศักยภาพในการผลิตเชื้อเพลิงชีวภาพ สารเคมี และวัสดุชีวภาพ ทดแทนการผลิตจากปิโตรเลียม อุตสาหกรรมพลังงานและเคมีชีวภาพ หรือ Biorefinery จัดเป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมหลักที่ขับเคลื่อนนโยบายเศรษฐกิจ BCG ของประเทศ เพื่อสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ ซึ่งสอดคล้องกับแผนการปฏิรูปภาคการเกษตรของประเทศ เพื่อเพิ่มรายได้สู่เกษตรกร รวมทั้งเป็นการสร้างความมั่นคงทางด้านพลังงาน และลดการปลดปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สู่ชั้นบรรยากาศ สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ หรือ สวทช โดยศูนย์พันธุวิศวกรรมและเทคโนโลยีชีวภาพแห่งชาติ จึงได้ร่วมมือกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี โดยบัณฑิตวิทยาลัยร่วมด้านพลังงานและสิ่งแวดล้อม หรือ JGSEE ได้มีการจัดตั้งห้องปฏิบัติการพลังงานและเคมีชีวภาพ ณ อาคารกลุ่มนวัตกรรม 2 อุทยานวิทยาศาสตร์ประเทศไทย เพื่อเป็นห้องปฏิบัติการที่รวมความเชี่ยวชาญของนักวิจัยในสาขาต่างๆ ทำงานร่วมกันแบบบูรณาการ โดยมีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน ครอบคลุมเทคโนโลยี ทางด้านเทคโนโลยีชีวภาพ และกระบวนการทางด้านวิศวกรรมเคมี ซึ่งเป็นพื้นฐานทางด้านการวิจัย เพื่อพัฒนาอุตสาหกรรมไบโอรีไฟเนอรี่
โดยทีมวิจัยได้พัฒนาเทคโนโลยีการใช้ประโยชน์วัตถุดิบและวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรไปสู่การเพิ่มมูลค่าและผลิตภัณฑ์ต่างๆ เช่น Biofuels Biochemical และ Biomaterials เพื่อตอบโจทย์การเพิ่มมูลค่าของวัสดุเหลือใช้จากภาคการเกษตรทุกส่วนทั้งเซลลูโลส เฮมิเซลลูโลส และลิกนิน รวมถึงการใช้ของเหลือจากอุตสาหกรรมต่างๆ ครับ
โดยเทคโนโลยีที่พัฒนาขึ้นในระดับห้องปฏิบัติการ จะได้รับการทดสอบในระดับขยายขนาดในโรงงานต้นแบบ IBL Pre-Pilot Facility ที่ประกอบด้วยเครื่องมือตั้งแต่ส่วนการเตรียมวัตถุดิบถึงการแยกผลิตภัณฑ์ ในการแยกองค์ประกอบชีวมวลโดยเทคโนโลยี Hydrothermal และ Organosolv รวมทั้งการทำปฏิกิริยาเคมีในระบบปฏิกรณ์ความดันสูงระดับขยายขนาด การแยกผลิตภัณฑ์ในขั้นตอนปลายน้ำ เช่น เครื่อง filter press เครื่องเพิ่มความเข้มข้นของสาร การเพิ่มความบริสุทธิ์โดยการดูดซับด้วยเรซิน และระบบ micro nanofiltration เป็นต้น โดยเทคโนโลยีที่พัฒนาขึ้นทั้งในส่วนของกระบวนการเคมีและชีวภาพ จะได้รับการบูรณาการเข้าด้วยกัน ในรูปแบบของกระบวนการผลิตที่ใช้องค์ประกอบต่างๆ ของชีวมวลทางการเกษตร ในการผลิตผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่มีมูลค่าที่ตอบสนองความต้องการของอุตสาหกรรม ในรูปแบบที่เป็นการบูรณาการแบบไร้ของเสีย เพื่อสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันของภาคอุตสาหกรรม มากไปกว่านั้น ห้องปฏิบัติการพลังงานและเคมีชีวภาพ ยังได้สร้างความร่วมมือในการวิจัยร่วมกันกับอุตสาหกรรมเป้าหมาย โดยเน้นอุตสาหกรรมเชื้อเพลิงชีวภาพ ปิโตรเคมี อุตสาหกรรมการเกษตร และอุตสาหกรรมที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และยังมีการสร้างเครือข่ายวิจัยร่วมกับมหาวิทยาลัย หน่วยงานวิจัย ทั้งภายในและต่างประเทศ ตลอดจนการสร้างบุคลากรที่เชี่ยวชาญ อุตสาหกรรมด้าน Biorefinery โดยมีเป้าหมายในการสร้างองค์ความรู้ ความก้าวหน้าจากงานวิจัย และนำเอาองค์ความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้สู่งานวิจัย ร่วมกับภาคอุตสาหกรรมต่อไปในอนาคต